ไข่น้ำปลาผงชูรสวันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะทุกคน แต่จะมาชวนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากของใช้ในครัว วิธีทำก็ง่ายมากทุกคนจำไว้นะคะ อัตราส่วน สาม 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 เพราะเราจะตอกไข่สามฟอง ผงชูรสสามช้อนและน้ำปลาสามช้อนค่ะ เราจะใช้ทำรสผักสวนครัวที่เราปลูกไว้เพื่อให้ผักแข็งแรงโตไวใบเขียวสวยกรอบน่ารับประทาน เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราจะกรอกใส่ขวดใสๆ ขวดในบ้านนะคะ ก็จะขนาดไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะใส่ขวดเล็กเนี่ยหนึ่งช้อน และขวดใหญ่เราใส่สองช้อนนะคะสำหรับใครที่ไม่มีหัวเชื้อไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องรอนานถึงหนึ่งเดือนสำหรับที่สวนมีหัวเชื้อจุลินทรีย์พอดีเลย เราจะใส่เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ให้ไวขึ้น เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วทุกคนเขย่าขวดเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปวางตรงที่มีแสงแดดส่องนะคะ จากนั้นเราก็รอจุลินทรีย์เติบโตและจะกลายเป็นสีแดง สามารถนำมารดผักได้เลยค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักไว้ด้วยนะคะ